สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตการเดินท่อประปานะครับ วันนี้นั่นนะครับ แทงน้ำนะครับ จะปล่อยน้ำประปาออกมาจากนี้นะครับ จะต่อจากจุดนี้นะครับ นี่ จุดนี้ ต่อแล้วก็เดินไปนู่นนะครับ ขุดเป็นร่องเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย ต้องถม ครับ ครับ ทำการถมแล้วก็เดี๋ยวทำการถมนะครับ จะ นี่ครับ เราจะทำการเดินไปแบบนี้นะครับ เอ้า ช่างเที่ยงธรรมก็มาแล้วครับ ไม่เที่ยงไม่มาครับ เช้าก็ไม่มา ถ้าไม่เที่ยงก็ไม่มา เขาถึงเรียกว่าช่างเที่ยงธรรมนะครับ นี่ครับ อ้อมไปนี่ครับ
มาแล้วเที่ยงธรรม
เที่ยงธรรมมาแล้ว
สายหาไม้แบบ กว่าจะได้ไม้แบบมา
ครับ โฟร์แมน ไปคุยเนาะ คือมาสายแท้ โอ้ อัสดงลำซิ่งมาแล้วครับ มาแล้ว ช่างเที่ยงธรรมมาแล้วครับ โอ้ย ดีใจเด้ สิบ่ได้เฮ็ดบุญสำหรับบ้านเพิ่นบ่เนาะครับ มาแล้วเด้อครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ เที่ยงธรรมมาเลยเด้อ ใครที่ถามหานะครับ นู่นนะครับ อ้อมมานี่ อ้อมมานี่แล้วก็นู่นเลยครับ นู่นครับ ซึ่งก็จะเป็นระบบน้ำนะครับ เดินท่อไว้ก่อน ใช้วาล์วปิดเปิด ช่างเที่ยงธรรมมาแล้วครับ ต่อ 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 ต่อแล้ว ปั๊บ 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 มันตรงแล้วค่อยขุดนะ นี่ครับ หมดไปแล้ว มื้อเช้านี้เท่าไหร่ก่อนนะ 15 แม่นบ่ มื้อเช้านี่แม่นบ่ 15 ท่อ 15 ท่อ นี่ครับ ตรงกลางเลยนะครับ มาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนบริษัทรับเหมาเที่ยงธรรมคอนสตรักชั่นครับ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ มีชีวิตครบ มาถึงแบบครบ 32 นะครับ ซึ่งก็ลุ้นขี้แตกขี้แตนเหมือนกันนะครับ ว่าจะมาหรือไม่มา ซึ่งเราก็ลุ้นลุ้นลุ้นว่าจะมาหรือไม่มา แต่ก็มาครับ
ลุ้นทำไม
ลุ้นว่ามาหรือไม่มานะครับ ก็เป็นบุญคุณอย่างมากเลยที่ท่านมาทำงานที่นี่นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ นี่ก็เป็นไม้แบบนะครับ ไม่รู้ว่าไปรื้อที่ไหนมา
คอกไก่ เอาตามคอกวัวมา
โอ้ นู่น เครื่องมือเพียบ นะครับ อัสดมลำซิ่งของเรา หรือนักมวยเงินแสน พลั่วก็มีครับ โอ้ มีทุกอย่างเลยครับ มีพลั่วนะครับ พลั่ว พลั่ว พลั่ว
เปิดให้ยังไฟอ่ะ
เปิดไว้ให้มาถาม บ่หลาย ตีรถ หนี้สินก็บ้าง บ่หลายดอก บาง 2-3 ล้านนี่ละ ครับ
เห็นรถให้เฮามาที่มาตรงมือเฮาเปลี่ยนเป็นไรอยู่
มาแล้วครับ เริ่มพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วครับ เพราะว่าโดนไปหนึ่งป๊อกแล้ว เป็นหยังก็ช่างเว้าไหนๆ ก็รถนะ บอกหมอสิ
ไดชาร์จ
ไดชาร์จ ไม่
เสียไป 1,200
1,200 โอ้ มีแฮง
เนาะ เนาะเลย
สมพรเนาะ จังเว้าแบบบ่อยากอันเอื้ออะอยู่เนาะ เอ้า สู้ ชีวิตต้องสู้ นะครับ โอ้ย เราย่างลบไปลบมาปากคารมมาละ นี่ครับ เต้ ส่วนพระเอกของเราก็ใส่หมวกแล้วครับ หน้าตาเคร่งเครียด เหมือนคนไม่ได้หลับได้นอน ซึ่งเราต้องแสดงความดีใจกับเจ้าของบ้านนะครับ ผู้จ้าง เพราะว่าช่างเที่ยงธรรมก็ได้มาทำงานแล้ววันนี้ ขอบคุณเป็นอย่างสูง เราทดลองระบบทุกระบบ วันนี้เตรียมพร้อมแล้วครับ ช่างเชื่อม
ลองไฟเนาะ ไฟแฮงหรือไฟค่อย
เอามือจิ้มเข้าไปหนูครับ
โอ้ย ผมบ่ได้ย้าน ผมใส่แต่จิ้มใส่
ก็ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจช่างเที่ยงธรรมนะครับ ถ้าไม่เที่ยงก็ไม่ทำนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ